นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้ คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันภัยได้ครับ อยากลองไปใช้ดูไปใช้ได้ครับเป็นความเชื่อนะครับผมครับ ประเด็นที่เป็นข่าวประเด็นดังนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวนักบุญพเนจรก็จะเอามาถ่ายทอดท่านให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ เอาเป็นว่า ข่าวต่างๆ ก็จะมารวบรวมอยู่ในนักบุญพเนจรจะถ่ายทอดให้ท่าน ได้ฟังโดยกระชับครับผม และวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความเป็นจริงครับ ครับผมจากประเด็นที่เป็นข่าวดังของประเทศนะครับคนติดตามภายในประเทศก็คือคดีของน้องชมพู่นะครับเด็กหญิงวัย3 ขวบที่หายออกไปจากบ้านนะครับ แล้วก็ทุกคนออกตามหาไปพบร่างน้องบนภูเหล็กไฟนะครับ น้องเสียชีวิตแล้วก็เกิดคดีความ ที่ตามหาบุคคลต้องสงสัยนะครับ ที่ก่อเหตุในคดีของน้องชมพู่นะครับเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวน จากชาวบ้านนะครับ ลงพื้นที่เกิดเหตุหลายครั้ง นานเป็นหลายเดือนนะครับจนสุดท้าย ก็เดือนที่4เจ้าหน้าที่ก็ออกมาแถลงว่าคดีน้องชมพู่นะครับมีบุคคลต้องสงสัยนะครับแต่พยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอยังไปไม่ถึงนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังสืบอยู่โดยสืบเงียบๆนะครับ ก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ตอนนั้น หมู่บ้านกกอกเนี่ย หรือ กกอกเดอะซีรีส์ก็เป็นเหมือนละครบทหนึ่งนะครับ ที่มีว่อนอยู่ในโลกออนไลน์และก็ดังมากราวประมาณ ครึ่งปี เป็นครึ่งปี โดยสร้างเซเลบคนดังก็คือลุงพลขึ้นมานะครับ จนลุงพลเนี่ยขอเงินรับบริจาค พญานาคเป็นเรื่องราวต่างๆ เกิดเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ลุงพลก็ดับวูบไปนะครับ โดยเฉพาะลุงพลเนี่ย ไปแสดงปฏิกิริยากับนักข่าวด้วยอารมณ์ที่เกลี้ยกล่อมของลุงนะฮะเอาเป็นว่าลุงพลเนี่ย นิสัยแกเป็นยังไง คนก็จะได้เห็นในไทม์ไลน์ของข่าวอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ารอบแรกๆเนี่ยลุงพลเป็น รอและเป็นเซเลบคนดัง แต่ตอนนี้ลุงพลมาขอเงินรับสร้างพญานาคแล้วก็เกิดคดีความขึ้นโดยอัจฉริยะเข้าไปร้องลุงพล ที่เป็นเหตุเป็นผลครับคดีน้องชมพู่เนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่แล้วก็คดีน้องชมพู่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตามตัวบุคคลต้องสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกมาแถลงนะครับในคดีของน้องชมพู่ว่ามีบุคคลต้องสงสัยอยู่ในใจนะครับแต่พยานหลักฐานที่ไม่เพียงพอไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็สืบสวนสอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บนภูเหล็กไฟเนี่ย ก็ทุกอย่างตรวจไปตรวจมาครับ DNA สุดท้ายที่เจอที่ร่างน้องชมพู่ ก็ เป็น DNA ฝ่ายแม่ของน้องชมพู่แหละครับอาจจะเป็นเส้นขนของน้องชมพู่อะไรต่างกันไปนะครับ คดีน้องชมพู่เนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า น้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กหญิงวัย3 ขวบ แล้วก็ไม่มีทางขึ้นภูเหล็กไฟไปเองได้ครับจากข้อสันนิษฐานทางเจ้าหน้าที่ ว่าจะต้องมีคนพาขึ้นไปแต่วิธีการทำให้น้องเสียชีวิตน่ะ ไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะพลั้งพลาด อะไรประมาณนี้ สังคมก็สงสัยในคดีของน้องชมพู่ครับ แล้วก็ทุกคนติดตามกันมา แล้วก็สังคมเนี่ยรู้สึกว่าเห็นใจในครอบครัวของแม่น้องชมพู่ อะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แม่น้องชมพู่เนี่ยออกมาสงสัยลุงพล ดันให้ลุงพลนี่ดังครับผมดัง ก็เอาเป็นว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยจะจบยังไง ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของทางบ้านเมืองครับ เราทำอะไรมากไม่ได้ เป็นเหตุเป็นผลว่าเราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรม เชื่อในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้ดำรงไว้ซึ่งกฎหมายเอาอย่างนั้นครับผม คดีน้องชมพู่ดันให้ลุงพลดัง ตอนนี้ลุงพลก็เงียบไปแล้วเพราะว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะไม่ยอมรีวิวสินค้ารับเงินเข้ามาแล้ว หรือแสดงตัวเองว่าเป็นคนดัง แล้วลืมตัวอะไรประมาณนี้ครับมันมีจากในไทม์ไลน์ข่าว หมอปงหมอปลาปุ๊บวิริยะ ออกมาแตกคอกันอะไรประมาณนี้ทั้งที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่ต้นคดี กลายเป็นว่าตัวลุงเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ คือ มีคนชอบแล้วก็มีคนรักนะครับ เป็นเรื่องปกติของการที่คนเรามีชื่อเสียงและเป็นเซเลบคนดังจะมีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบแต่ทีนี้ ในคดีของน้องชมพู่เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย ก็เป็นคนดังเหมือนกัน คือตอนนี้พ่อครอบครัวน้องชมพู่พ่อแม่น้องชมพู่เป็นบุคคลสาธารณะลุงพลป้าแตนเป็นบุคคลสาธารณะครับนักบุญพเนจรก็เป็นบุคคลสาธารณะแต่เรื่องราวความเป็นจริงเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยจะต้องเปิด คือจะต้องมีตัวตนแล้วก็ไม่ปิดบังอะไรบางอย่างแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจากนักข่าวก็ยังมีอยู่บางคนที่นักข่าวบางช่องที่เข้าไปตามติดคดีน้องชมพู่เพราะว่ามันเป็นคดีดังคดีดังมากของสังคมครับผมแต่ทีนี้คดีน้องชมพู่เนี่ยมันดังพอมันดังมากเนี่ยมันเกิดให้สังคมสงสัยนะครับเพราะว่าทำไมเจ้าหน้าที่ ตำรวจเจ้าของคดี ไม่สามารถตามตัวบุคคลต้องสงสัยนั้นได้หรือผู้ก่อเหตุในคดีน้องชมพู่ได้ นี่แหละเป็นข้อที่สังคมต้องสงสัยและคดีไม่ได้แขวนครับคดีก็ทาง รองผบ.ตร.นะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นคน แถลงเองว่าคดีน้องชมพู่ยังติดตามอยู่นะครับ แต่จะยาวนานเป็นกี่ปีก็ว่ากันไปตอนนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้วครับพ่อแม่น้องชมพู่ก็ยังทำบุญให้กับลูกอยู่นะครับก็ยังทำบุญให้กับลูกอยู่แต่พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยเป็นเซเลบคนดังแล้วเดินทางไปไหนก็ มีความกังวลใจนะครับว่าก็ยังมีผู้ติดตามมียูทูบเบอร์มาถ่ายอะไรประมาณนี้คือเอาง่ายๆครับเมื่อไหร่เนี่ย เราเป็นคนบุคคลสาธารณะมีคนมาถ่ายหรือเข้ามาถามเราเนี่ยเราต้องตอบเขาครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราไปหวาดกลัวเพราะว่ามันยังไม่มีใครทำอะไรเราหรอก แต่พ่อแม่น้องชมพู่ก็พูดในทำนองว่า คือ มีคนมาถ่ายก็รู้สึก แบบ ยังไงฮะรู้สึกคล้ายๆว่าตัวเขาเองเนี่ย มีคนติดตามอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าสังคมเนี่ยมองเห็นอะไรบางอย่างในคดีของน้องชมพู่ ตอนคดีของน้องชมพู่ดังๆทุกคนอยากรู้ว่าเป็นใคร ทุกคนตามข่าวตลอด แล้วก็เหตุและผลนะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า มันต้องอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมเข้าไปสืบสวนสอบสวนในคดีของน้องชมพู่ ตอนนี้นะครับ พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย ก็ได้มีร้านขายเสื้อผ้าของตัวเองนะครับแพ็คส่งของแล้วก็มีช่อง YouTube ของตัวเองแล้วก็มีรายได้ ก็ ส่วนหนึ่งพ่อแม่น้องชมพู่นี่ก็ดังแล้วล่ะครับแต่ทีนี้ คนที่ดังกว่าก็คือลุงพล แต่ตอนนี้ลุงพลเป็นยังไงกันครับลุงพลโดนไปหลายคดีครับโดนไปหลายคดีโดนแจ้งความแล้วก็ออกหมาย ออกหมายเรียกนะครับออกหมายเรียกเข้าไปหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีครอบครองไม้ผิดกฎหมายไม้ตอมะค่าแต้ที่เอาคนมากราบไหว้กันนะครับแล้วก็จัดสร้าง ตัวพญานาคเนี่ยล้ำเขตของป่าไม้อะไรประมาณนี้แล้วก็ครอบครองพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ของป่าไม้เพราะว่าที่ที่เอาไปสร้างพญานาคนะเป็นที่ที่ ขอจากครูประดิษฐ์มานะครับครูประดิษฐ์ก็ไม่มีเอกสารลุงพลก็ไม่มีเอกสารครับ ก็คือถ้าเรียกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อขายกันปากเปล่า แต่ตอนนี้ การตามติดลุงพลที่บ้านชีวิตลุงพลก็ยังมีอยู่ในช่อง YouTube ว่อนอยู่คนก็ยังดูอยู่ก็คือก็เป็นคนดังแหละครับเพราะว่าถึงได้ไปออกรายการหลายๆรายการแล้วก็ รายการคุยแซบเอาไปออกอย่างนี้คือลุงพลเนี่ย เข้าใจด้วยนะครับว่าลุงพลเนี่ย ตอนนั้นบุคคลต้องสงสัยหนึ่งในนั้นก็คือลุงพลเพราะว่าใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็รักน้องชมพู่เป็นพิเศษประเด็นที่สองเนี่ยลุงพลเนี่ย แสดงความบริสุทธิ์ใจในรายการโหนกระแส ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ ก่อเหตุในคดีน้องชมพู่ แต่ถูกคนมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนั้นกระแสข่าวเนี่ยไปปั่นลุงพล เพราะว่ามันมีช่องทีวีช่องหนึ่งไปเกาะติดชีวิตลุงพลเลยแล้วก็อยู่กินที่บ้านลุงพลมันก็เลยทำให้ตัวลุงพลเองเนี่ยออกสื่อทุกๆวันทุกๆวันนะครับสังคมก็ได้ซึมซับลุงพล นะครับได้ซึมซับลุงพลแล้วก็แถมลุงพลเนี่ยไปออกรายการต่างๆเนี่ยก็พูดถึงความเห็นใจของตัวเองแต่พอตัวเองดังแล้วนะครับ มีเคสหนึ่งที่เป็นมายาวนานไม่ว่านักบุญพเนจรจะดังในอนาคตหรือไม่ก็ตาม เคสนี้ต้องจำไว้เป็นอุทาหรณ์ในสังคมว่าดังแล้วห้ามลืมตัวครับห้ามคิดว่าตัวเองเป็นเทวดานางฟ้าเหมือนอัจฉริยะบอก คือคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับว่าที่ลุงพลโดนคดี ไม่ว่าจะเป็นครอบครองและก็ลูกป่าเนี่ยคือทุกอย่างมันต้องโปร่งใสในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเงินขอรับบริจาคที่ไปจัดสร้างพญานาคนะครับ เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งลุงพลเนี่ยดังมาด้วยสังคม ดังมาด้วย ประชาชนในประเทศไทยที่ดันให้ลุงดังนะครับ ไม่ใช่พญานาคดันให้ลุงดัง ไม่ใช่พระพลไม่ใช่ฤาษีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกในหนึ่งเนี่ยถ้าลุงพลไม่ดังหมอปลาเองอุ๊บวิริยะเอง หรือใครหลายๆคนก็ไม่หลั่งไหลไปหาลุงพล ลุงพลต้องเข้าใจสภาวะเดิมที่ลุงพลเคยเป็นมา หาของป่ากรีดยาง ทำมาหากินอะไรประมาณนี้ที่ลุงพลเป็นมาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ทีนี้ พอเกิดอาการดังมันก็มีหลายคำพูดของคนมีหลายอย่างที่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ สังคมต้องเข้าใจด้วยครับว่าความดังเนี่ยมันเป็นเหรียญสองด้าน เหรียญสองด้านคือพอดังขึ้นมาแล้ว ก็ต้องมีคนตำหนิต้องมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องมีคนคอมเมนต์แล้วเดินทางไปไหนมาไหนก็มีคนมองและมีคนอยากรู้จัก ถ้าเป็นบุคคลสาธารณะถ้าเขาไม่ได้มาทำอะไรเราหรือไม่ได้มา อะไรเราเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลสาธารณะก็ยอมรับต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ กับคดีของน้องชมพู่เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่าทางเจ้าที่ยังสืบอยู่ และคดีของน้องชมพู่เนี่ยยังเป็นปริศนาครับ แต่ปริศนาในคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันจะโดนแก้ได้ยังไง หรือจะมีบุคคลต้องสงสัยนั้น หรือจะมีบุคคลก่อเหตุนั้นจริงหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคดีน้องชมพู่จะสิ้นสุดลงยังไง และจะมี บุคคลต้องสงสัยนั้นจริงหรือเปล่า สังคมก็ต้อง ให้ดูเป็นเหตุเป็นผลครับ เอาเป็นว่า คดีน้องชมพู่ก็ติดตามกันดูครับ จะมีบุคคลต้องสงสัยนั้นจริงหรือเปล่า ก็ต้องให้ตามกันดูครับนะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ